สวัสดีครับ พามาชม Davenport นะครับ อันนี้เป็นรถจักรในตำนานนะครับ ที่ paint เป็นรูปลายทศกัณฐ์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็พามาชมของแปลกประจำวันนี้นะครับ ที่โรงงานมักกะสันนะครับ มืดมืดไหม
ไกลไป ไม่มืดไม่มืดสว่างมากเลย
โอเคสามสองหนึ่งเลย
สามสองหนึ่งเดี๋ยวนะ
วันนี้ก็พามาชมด้านหน้าแล้วก็จะพามาชมด้านหลังต่อนะครับ ว่าด้านหลัง Davenport ทศกัณฐ์เป็นแบบไหน ด้านหลัง Davenport ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีน้ำหยดลงมาด้วย พาไปชมรอบๆบริเวณของ โอ้อันนี้เป็น หนึ่งในไม่กี่คันในโลกนี้นะครับ ที่ยังมีใช้ คุณเขาบอกว่าอีกหน่อยช่วงวันเด็กอะไรจะออกไปวิ่งข้างนอกแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังเก็บอยู่ในโรงงานครับ เป็นหัวรถจักรที่ประเทศอื่นไม่มีแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็น rare ของ rare item จริงๆ ภายในหัวรถจักร Davenport เป็นอย่างไรนะครับ ก็ มาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือเครื่องจักรของแท้นะครับของ Davenport ที่สามารถวิ่งได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าโชว์อย่างเดียวนะครับ อือหือ เรียกว่า มีลวดลายบางอย่างที่เขาขอไว้เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องพยายามหลบมุมนิดนึง เป็นความสวยงามที่เป็นฝีมือของคนไทยจริง ความสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีให้ชมกันง่ายๆนะครับ นกเว้นจากช่อง YouTube ของเรา สรรหามาให้ชมกันแบบซุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เรียกว่าทุกองศาเลยดีกว่า ดูกันแบบใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ เผื่อใครจะชมไม่ชัดนะครับ ก็ชมกันให้ชัดๆไปเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปต่อไปกันดูซิว่าเราจะพาไปชมส่วนไหนในโรงงาน ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นช่องจอดสำหรับ Davenport นะครับ ไปจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวเขาชมกันคลิปหน้านะครับ
สวยมากเลย
เราอยู่ที่โรงรถจักรโบราณในประวัติศาสตร์นะครับ คุณนายเจนปีนรถไฟ เซ็กซี่สุดๆ